โยมถวายเลยเอา
พูดนิดหนึ่งท่านผู้ใหญ่ผู้ทัก
โยมพอเอา
มานักเรียนมาลูกมา
นักเรียนมานักเรียนมา
ป้องมาป้อง ป้องมาป้อง
เอา นักเรียนรับพรเลยเอา
เอามานักเรียนทุกคนเลยมา
มาทุกคนเลยมา
เลี้ยงไม่นาเลย น้องมอง มาน้องเมฆเลี้ยงสายไม่พอเดี๋ยว
ถ่ายรูป
ป้องมาป้อง นักเรียนมานี่ทั้งหมดเลย
โรงทานของ โรงเรียนบ้านถนนน้อย หมู่ที่1ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ คุณครูคุณโยมผอและเด็กนักเรียนทุกคน อ่ะ โยมรับพรนะไหนเด็กจะมาบ้าง
โล 2 3 4 5 โล 1 2ครับก็
จับเอา
ขออนุญาตนะครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องบ้าน ถนนน้อยของเรานะครับที่
รับพรนะ เอาอุตายาถาให้
รักเคารพทุกท่านนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปัจจิตังตุมังกิปเมวะสุเมจตุสัพเพปเรนสังคปาจันโทปนระโสยะถามณีโช
ครับวันนี้ก็เป็น วันแรกนะครับก็คือ งานบุญกฐิน สามัคคีนะครับวัดป่า
ติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
บ้านถนนน้อยเรานะครับ 30และก็
สุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโร
31 นะครับ ก็เห็นพี่น้องนะครับ
ธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพ
ผู้มีน้ำใจนะครับผู้ใจบุญนะครับพี่น้องบ้านเรา
ลัง